บอกว่าผมมาตั้งแต่ทีแรกแล้วไม่เห็นเจ้าบ้านเลยนะคะเออ แม่แฝดบอกว่าเจ้าบ้านมัวแต่ไปแว้นอยู่ มันมันแบบว่าเราเราไม่คิดว่าวิดีโอเราเผยแพร่แล้วอะค่ะ มันเป็นความแบบว่าไอ้นี่ของเราด้วย ต่อไปเราจะระวังให้มากกว่านี้ ปกติเวลาเราลงคลิปพรีเมียร์เราลงเช้าใช่ปะเราจะทำเอาไว้แต่กลางคืนไง ขอบคุณพี่อ้ายนะคะ ขอบคุณแนนนี่นะคะ <laughs> แซวกันว่าพี่เบนกำลังนั่งตัดเล็บอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่พี่เบนกำลังงงกับตัวเองอยู่ว่าคลิปมันเผยแพร่แบบนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ เรียบร้อยแล้วค่ะ ครบแล้ว นี้ เดี๋ยวน้ำตาล เอ๊ะน้ำตาลคุณลุงไปไหนเนี่ย มีแต่เกลือกับอันนี้แล้วก็อันนี้ เอาคุณลุงเอากระปุกน้ำตาลไปไหนเนี่ย กระปุกน้ำตาลหายทุกคน เดี๋ยวเตรียมน้ำตาลให้คุณลุงแป๊บนึงนะเดี๋ยวแกต้องใช้ใส่ผัดนิดหน่อยกระปุกน้ำตาลมันอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่ามันหายไป เดี๋ยวใส่ถุงนี้ให้แกก่อนแล้วกันเพราะว่ามันหาที่ใส่ไม่ได้ ก็ใส่น้ำตาลนี่ให้นะ เพราะว่ากระปุกน้ำตาลไม่รู้อยู่ไหน โอเคปะคุณลุงปะทุกคน หลอดอยู่ไหนวะหลอด ไปเข้าฟิตกัน เรียบร้อย ได้ยินเสียงเพลงก็ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> ดูที่ข้างในเข้าไปข้างในมีสายยันอยู่ไหม เดี๋ยวต้องรีบไปปิดสายยันก่อนนะทุกคนนะ โอ้อันนี้ไม่ใช่สายยันแล้วยอดรัก ปิดละปิดเสียงแล้วทุกคน โอเค ตาลายหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ไป โอเคมาละ เข้าเข้าตำแหน่งเดิมละ เข้าตำแหน่งเดิมละ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆอ่ะมาอ่านคอมเมนต์ต่อนะคะคราวนี้ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะ คนไม่มีชื่อคุณย่าสวัสดีค่ะสวัสดีคนไม่มีชื่อด้วยนะคะสวัสดีคุณย่าด้วยนะคะขึ้นแทนคุณประสงค์ขึ้นแทนคุณประสงค์ค่ะ อ่าขึ้นแทนคุณประสงค์ตอนนี้กี่โมงแล้ววะตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะขึ้นแทนน้องชายประสงค์ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาก พอดีเอ๊ะเราก็ล้อหาน้องอยู่ตั้งนานนะเราล้อหาน้องอยู่ตั้งนานนะเอ๊ะทำไมวันนี้ปกติน้องก็จะไม่ค่อยขาดไงไม่ค่อยขาดอะไรเงี้ยจนก็เลยเข้าไปในดูในไลน์กลุ่มอ๋อน้องไม่ไลฟ์ก็เออเอานิดนึงนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าก็ยอมรับว่าช่องสตอรี่ก็กำลังหากำลังเหมือนกำลังหาเวลาอยู่กำลังหาเอ๊ะจะเอาจังหวะไหนดีนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการทิ้งช่วงนานอะไรประมาณนี้คนไม่มีชื่อก็บอกว่า love ยี่สิบสี่ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณแนนนี่นะคะขอบคุณคุณย่าด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณน้องชายสองเล่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันที่ สามสิบเอ็ดนาทียี่สิบหกไลค์นะคะกับสิบเอ็ดท่านที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆทุกคนมากินชาเขียวกัน ให้คุณลุงไปซื้อมาให้เมื่อเช้าหวานเจี๊ยบเลยค่ะ หวานแบบ หวานที่สุดอะ หวานจนต้องรอให้น้ำแข็งละลายก่อนถึงกินอะ ก็ช่องช่องหลัก ช่องหลักก็จะงดไลฟ์ไปจนถึงเกือบเกือบสิ้นเดือนเกือบสิ้นเดือนค่ะเกือบสิ้นเดือนเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ อ่าติดภารกิจพอดีแล้วก็ ตอนเช้าก็คือตื่นไม่ทัน <laughs> คุณยายบุญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายบุญขอบคุณคุณยายบุญนะคะตื่นสายสองวันแล้วค่ะทุกคน เออตั้งใจจะเออถ้าถ้าไม่ได้ก็ตอนเช้าสักหน่อยไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ด้วยด้วยความตื่นสายของตัวเองนะเออ ขอบคุณคนไม่มีชื่อนะคะขอบคุณมากๆเลยใครเนาะคนไม่มีชื่ออยากรู้จักจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะของย่าใส่ประแจนะคะ จะใส่ได้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้ใส่ไม่ได้นะทุกคน เออใส่ได้อ่าโอเคโอเคทีนี้ใส่ได้แล้วใส่ได้แล้ว โอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆ